สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนรายการช่องอาเจกมากาเสะนะครับนี่วันนี้ผมได้รวมตัวกันนี่นะครับ เสือบอลเรานี่นะครับนี่ เพื่อนผมสมัยเด็กเลยนะครับนี่เราจะไปไหนกันไปเที่ยวไหนกันแวะกราบพระวันไหนเดี๋ยวดูกันครับ เราก็อยู่กันที่ซอยข้างวัดโพแจ้ป่าวะบอล
ใช่มันแย่
มันมีแยกกันนะเราก็เลี้ยวเข้ามานะเพื่อน ลองเดาดูก่อนนะครับพวกเราจะไปเที่ยวไหนกันนะครับผมแหม ดีใจมากนะพามันมาออกทริปนี้ได้นะครับกับเรานะครับ ปกติ บอลเนี่ยจะเป็นเพื่อน เล่นกันมาตั้งแต่รุ่นๆเลยนะครับแข่งรถอะไรกันมานะครับเนี่ยฉายาในวงการก็จะรู้จักกันดีใน บอลหน้าบากนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะพาไปกราบพระวัดไหนครับทริปนี้สั้นๆนะครับเย็นๆเรียบร้อยเพื่อน หลงนะครับผม มาถึงตรงนี้แล้วให้พี่บอลเราเปิด GPS อยู่นะครับ โอ้โหแล้วแต่งตัว ดูเพื่อนเจกนะเพื่อนเจกแต่งตัวเป็นไง เป็นไงครับผม ไอ้เฮียว่าแล้วนั่งรถมาคนมองเจกแปลกๆนะครับผมนี่ ครับ โอ้โหมันแต่งตัวอย่างนี้ไอ้ห่า แล้วดูเจก พอกันถึงว่ามองแปลกๆทั้งตลาดนะครับผม เราก็มาถึงวัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อน วัดหงอนไก่ครับผมนี่จะพามากราบพระในโบสถ์ครับมีตลาดนัดให้เดินด้วยนี่มากับเพื่อนผมครับเพื่อนบอลนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันครับวัดนี้มีอะไรให้เที่ยวกันบ้างครับผม ด้านในบริเวณนะครับก็จะมีมณฑปนะครับให้ขึ้นไปกราบพระด้านบนนู้นนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปด้วยกันครับ ไปเพื่อน เนี่ยดูความหล่อเหลาของเพื่อนผมก่อน เฮ้ยสมัยหนุ่มๆแม่งมาเป็นเต็งหนึ่งเลยนะ <laughs> แม่งฉลับนิดเดียวยังฉลับแล้วบอกเพื่อนหน่อยนะฉลับอะไรถึง
เสาไฟฟ้าเสาไฟฟ้า
ทำให้ สายไฟฟ้ากี่รอบ
รอบเดียว
รอบเดียวและอีกรอบหนึ่งอะไรนะ
สี่รอบอะไม่ใช่รอบเดียว
สี่รอบนะครับ เหนือความตายมาแล้วนะครับเพื่อนๆบอล เพื่อนบอลของเราเนี่ยนะครับคลิปนี้ผมเอาจริงผมเปิดใจเลยนะผมดีใจมากๆนะครับได้มีโอกาสมากับเพื่อนเก่านะครับได้มาเที่ยวกันนะครับ ก็ไม่เชิงมาเที่ยวนะครับแต่ก็เป็นทริปสั้นๆนะครับ เป็นการพาเพื่อนมาเที่ยว ครับ นี่นะครับ ในบริเวณวัดหงอนไก่ก็จะมีนี่ครับ เป็นโกฏกุฏิเก่านะครับ เป็นไม้อย่างนี้นะครับ นะ แต่ที่เราจะไปไหว้คืออยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกราบพระด้านบนกันนะครับผม ไปครับเพื่อนๆ นะ เขาเปิดได้ขึ้นนะครับเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราขึ้นไปกราบพระกันครับผม อ๋อข้างบนเป็นนี่นะครับ เป็นหลวงพ่อปางป่าเลไลนะครับผม นี่นะครับนี่ ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ นะครับด้านนี้เป็น องค์พระสังกัจจายนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูพระรอบๆสี่ทิศก่อนนะครับ องค์นี้เป็นพระสังกัจจายนะครับนี่ สาธุสาธุสาธุนะครับขอแฟนรายการช่องอาเจกมากาเสะนะครับทุกคนทุกท่านนะครับผม อุดมด้วยโภคทรัพย์ครับผมนะครับเอาไปหนึ่งพรนะครับผม นะไปดูองค์ต่อไปกันครับผม นี่นะครับ ศาลาที่ผมว่าเนี่ยครับนี่เป็นไม้นะครับไม้เก่า โอ้พระทำงานนะครับ องค์นี้พระอะไรวะบอล หลวงพ่ออะไรวะ มาดูกันใกล้นะครับนี่ สาธุสาธุสาธุขอลูกช้างและแฟนรายการช่องอาเจกมากาเสะนะครับทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมแน่นะครับ ไปครับไปดูมุมที่สามมุมที่สามไม่มี อ๋อมี ตาถ้าอย่างนี้ จะเป็นอื่นไปไม่ได้นะครับ ถ้าอย่างนี้น่าจะเป็นรอยพระพุทธบาทแน่นอนนะครับผม นี่นะครับ ใช่จริงๆซะด้วยนะครับ นี่นะครับ เป็นวัดเก่านะครับวัดเก่ามี วัตถุมงคลมีโบราณสถานให้ดูนะครับ เพื่อนบอลผมนี่ โสดนะครับใช้เฟซยังใช้เฟซจรันอยู่วะ เฟซจรันสัมพันธ์แพรนะครับใคร อยาก ทักทายคุยกับเพื่อนบอลผมมาได้เลยนะครับผม เรามาดูองค์ที่สี่นะครับก่อนจะขึ้นไปกราบพระปางป่าเลไลนะครับ นี่นะครับ องค์ที่สี่นะครับผม สาธุสาธุสาธุนะครับขอลูกช้างและแฟนรายการช่องอาเจกมากาเสะนะครับทุกๆคนทุกท่านนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยครับผมไปครับเราไปดูพระปางป่าเลไลกันครับผม องค์สุดท้ายด้านบนเลยนะครับนี่ เข้าใกล้ๆกันเลยนะครับผม นี่นะครับ เป็นพระเก่ามากนะครับ พอดีแดดนะครับช่วงนี้นะครับเป็นยามบ่ายนะครับ เดี๋ยวเจกจะถ่ายให้ดูทั่วๆนะครับ พระเก่านะครับพระเก่าพระสวยมากนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มาครับขอพรพระกันดีกว่าครับผม ด้านหน้านะครับผม สาธุสาธุสาธุนะครับ ขอแฟนรายการช่อง Arjak90 นะครับอาเจกมากาเสะนะครับผม ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับเจริญรุ่งเรืองนะครับเฮงๆรวยๆด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ เป็นคลิปสั้นๆครับวัดหงอนไก่ครับ เป็นพระเก่าที่ผมเล็งมานานแล้วนะครับนี่ก็ได้มีโอกาสแวะมากราบกันนะครับก็พอดี จังหวะพอดีได้เจอนี่นะครับเพื่อนผม บอล นี่นะครับได้ชวนเพื่อนผมมาด้วยทักทายเพื่อนๆหน่อยเว้ย โบกมือหน่อยเว้ยนี่นะครับเพื่อนผมโสดนะครับทักทายเข้ามาได้นะครับเฟซจรัญสัมพันธ์แพรนะครับยังใช้อยู่นี่นะครับก็นี่นะครับเป็นพระองค์ที่ผมจะมากราบนะครับตั้งใจมาเลยครับมาจาก พระราม2เลยแต่มันเป็นทริปสั้นๆไงนะครับวิ่งกระทุ่มแบนมาแค่นี้ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะฝากไว้เท่านี้นะครับผมกับเพื่อนผมก็คงต้องลาเพื่อนๆกันไปเท่านี้นะครับคลิปสั้นๆนะครับทริปสั้นๆยิ่งคนเราอายุมันยิ่งเยอะนะครับความสนิทชิดเชื้อเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมก็จริงแต่ว่า เวลานะครับมันจะหาเวลาที่ตรงกันนะเพื่อนนะเวลาที่เราตรงกันอ่ะมันจะไม่ค่อยเจอใช่ป่ะแล้วมันจะไม่ค่อยได้ออกมาแบบ สนุกสนานด้วยกันเหมือนเดิมอย่างนี้นะครับกับเพื่อนฝูงนะครับสำหรับทริปนี้ก็สั้นๆนะครับพามากราบพระนะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ บอล สวัสดีเพื่อนหน่อย